เราจะมาดูวิธีการกินชาบูที่ถูกต้องนะคะ เริ่มนะหนึ่งสองสาม
ลวกเรามาลวกได้เลย
ใช่ มันต้องกินทีละคำนี่
น่าจะใส่ไม้
เราก็จะได้หมู ลวกไปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วก็ตามด้วยจิ้ม น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มชื่อร้านนะคะมารุมหม้อ ไปจิ้ม
อะไรนะ
มีหยก อ๋อ
อีกค
ทำทั้งหมด อันนี้ตับหวานนะคะพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มแจ่ว ลวกแบบดีกรึบกรึบ แล้วมีเส้นจีบางๆอันนี้กินกับน้ำจิ้มแจ่วฟิน กินไปนะคะ เนี่ย น้ำจิ้มขมยั่วๆแจ่วขมนะคะ อืม ตบท้ายด้วยของหวาน อืม เราก็มาถึงช่วงท้ายของการกินแล้วนะคะ เราก็จะมากิน ไอศครีม สุดท้ายไอศครีมลอดช่อง
ไม่ก็ไม่ได้มาเนาะ
มันก็จะมี อันนี้จะเป็น
เสียง
ลูกตาลนะอันนี้ไม่ใช่ลูกจากนะลูกตาล
ดังเนาะ
อืม
ต้องถ่ายแบบเห็นเหนียงเลย
แมว สำหรับคลิปกินชาบูของเราวันนี้นะคะใกล้ไป <laughs>
มันไม่มีไม้
สำหรับคลิปกินชาบูของเราวันนี้นะคะแล้วก็ จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กระดิ่งกริ๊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 งให้ช่องหนูเมย์ Channel นะคะ ส่วนใครที่มาจังหวัดสกลนครนะคะก็อย่าลืมมา ร้านชาบูที่อร่อยแล้วก็ของเยอะแยะมากมายเลย อยู่ที่กลางเมืองสกลนครเส้น เส้นโรงพยาบาลรักสกลนะคะชื่อร้านมารุมหม้อชาบู บ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
หลักฐาน